เดี๋ยวไปดูกันค่ะ โชว์หน่อยค่ะว่าใครมาบ้าง เดี๋ยวไปกินข้าวกัน Berich Channel by คุณแม่มานิดาสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาทีม Berich นะคะมางานเปิดตัว Orientation Clinic แห่งใหม่ ชื่อว่า De Queens Clinic นะคะของคุณหมอโบเองเลยนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย The Queen Clinic เขาเปิดมา 4 ปีแล้ว แล้วก็มี 3 สาขานะคะ ทั่วประเทศไทยก็จะมีที่ แหลมทองที่เรากำลังจะไป Orientation นี้อีกหนึ่งสาขานะคะก็จะเป็นที่มหาชัยนะคะที่เซ็นทรัลมหาชัย แล้วก็จะมีที่พระราม 9นะคะใกล้ตรงข้ามกับ Fortune ส่วนอีก 2 สาขาที่กำลังจะเปิดเร็วๆนี้นะคะ ก็จะเป็นที่ห้างเซ็นทรัลชลบุรีนะคะ อีกแห่งหนึ่งก็จะเป็นเพชรบุรีนะคะ ทั้งหมดจะมี 5 สาขาด้วยกันนะคะสำหรับปีนี้นะคะ ถ้าใครสนใจที่จะอยากดูแลสุขภาพในสาขาที่เป็นต่างจังหวัด เราก็มีแนะนำสำหรับลูกค้าในปีนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะครับวันนี้ก็เดินทางกันมาเนาะเพื่อที่จะมาดูที่ทางคลินิกของเรานะครับคลินิกเนี้ยเปิดมาแล้วนะครับ4
สวัสดีค่ะ
ปีจะขึ้นปีที่ 5 นะครับเป็นในนี่ของเราเลย
ปลาภูเขาไฟ
ใช่ความของไฟเลยที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นทรีทเมนต์หลักๆของเราเนี่ยตอนนี้ก็คือจะเป็นรูปร่าง
อ่า
ใช่แต่หลังจากเนี้ยเราจะมีตัวที่มันจะเด่นขึ้นมาอีกก็คือตัวล้างสารพิษ
อ่า
ที่ภายในเมืองชลนะตอนนี้มีที่เราที่เดียวที่จะเอามาลง
หลังจากที่เรา orientation เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะพาทีม Berich เนี่ยมาปาร์ตี้กันริมทะเลนะคะ เพื่อที่จะเป็นการสังสรรค์หลังจากที่เราทำงานกันมาเยอะมาก ยอดขายเราดีมากในปีนี้นะคะ โชว์หน่อยค่ะว่าใครมาบ้าง เย้เดี๋ยวไปกินข้าวกัน
ค่ะเดินเจ็บคนนะคะ ได้ค่ะมันขึ้นยังไม่ถึงหรอก
กระพงนึ่งมะนาวราดน้ำปลาเนาะ
ยำเนื้อทอดน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ยก็
ปลากระพงทอดน้ำปลากับหมึกแดดเดียว
อยากกินอะไร
เอายำสามไข่ ได้ค่ะ อ่ะ
แต่เวลาที่เราขายพี่ก็จะใช้ลักษณะประวิงก็คือคุณซื้อได้เนี่ยคอมมิชชั่นเราก็เป็นปีต่อปีนะประมาณนี้ เพราะว่าราคาของเรา
ผมก็เลยว่าถ้าเราไม่ลด ราคาเราขึ้น เรา